บ้านสรพงศ์ชาตรีที่โคราชเงียบเหงา แสนอาลัยต่อจากนี้ไม่มีอีกแล้ว หลังข่าวการเสียชีวิตของพระเอกชื่อดังและศิลปินแห่งชาติสาขาการแสดง สรพงศ์ชาตรี อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี แพร่สะพัดออกไปหลังป่วยด้วยโรคมะเร็งปอด ลามกินกระดูกและก้านสมองมาระยะหนึ่งแล้ว บรรยากาศเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มูลนิธิสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี บ้านโนนกุ่ม ตำบลมิตรภาพ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา หรือที่นักท่องเที่ยวเรียกว่าวัดสรพงษ์เป็นไปอย่างเงียบเหงา โดยทางเข้ามูลนิธิได้ใช้แผงเหล็กกั้น ไม่อนุญาตให้รถยนต์และยานพาหนะอื่นๆ เข้าไปภายใน เนื่องจากเป็นช่วงปิดประตูทางเข้ามูลนิธิในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวัน ซึ่งบรรยากาศภายในวิหารสมเด็จพุทธจารย์โต พรหมรังสี เป็นไปด้วยความเงียบเหงาเจ้าหน้าที่ประจำมูลนิธิได้เลิกงานและเดินทางกลับบ้านกันหมด ส่วนบรรยากาศที่บ้านของดวงเดือนจิตไทยสงฆ์ภรรยาของพระเอกสรพงษ์และเป็นบ้านพักที่สรพงษ์จะพักอาศัยเป็นประจำในที่จังหวัดนครราชสีมา บรรยากาศก็เป็นไปอย่างเงียบเหงาเช่นกัน มีเพียงนางสมพรจิตไทยสงฆ์เฝ้าบ้านอยู่เพียงลำพัง โดยนางสมพรกล่าวว่ารู้สึกเสียใจมากกับการจากไปของสรพงษ์ โดยสรพงษ์เป็นเสาหลักของบ้าน คอยดูแลจุนเจือทุกคน โดยพักหลังสรพงษ์ไม่ได้กลับมาบ้านตั้งแต่โควิดระบาดในช่วงแรกๆ จากนั้นก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย ถ้าพี่เอกกลับมาก็จะมีชาวบ้านและญาติญาติที่คุ้นเคยมาที่บ้านพูดคุยจำนวนมากเป็นประจำ ต่อไปนี้ไม่มีสรพงษ์พ่อพระที่บ้านนี้แล้วคงจะเงียบเหงา อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ